จู๊ด เบลลิ่งแฮม The New King of Elclasico วันนี้ผมเป็นนะครับ
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมเซมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ในเกมเอลกลาซิโกเมื่อคืน นักเตะทีมชาติอังกฤษโชว์ฟอร์มได้อย่างเฉิดฉายและเกินคำว่าดาวรุ่งไปแล้ว สปอตไลท์ทุกดวงต้องจับจ้องมาที่เขา จู๊ด เบลลิ่งแฮม จู๊ด เบลลิ่งแฮมยิง สอง ประตูในนาทีที่ หกสิบแปด และ เก้าสิบบวกสอง และนี่คือศึกเอลกลาซิโกครั้งแรกของเขาเท่านั้น ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีทำไปแล้ว สิบสาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ พาทีมนำเป็นจ่าฝูงลาลิก้า ขณะที่เจ้าตัวเองก็เป็นดาวซัลโวลาลิก้าสเปน การที่เขาย้ายมาเล่นกับเรอัลมาดริดถือเป็นการเลือกที่ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งคาร์โล อันเชลอตติสามารถพาเขากลายเป็นนักเตะ world class ได้เรียบร้อยแล้ว ปีหน้าจู๊ด เบลลิ่งแฮมจะกลายเป็นตัวเต็งรางวัลบัลลงดอร์อย่างแน่นอน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ